ศูนย์การเรียนรู้เครือข่ายชุมชน IRPC ขอเรียนเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมร่วมอบรมร่วมเรียนรู้ฟรีฟรีกับกิจกรรมสีสันสุดสัปดาห์ประจำเดือนตุลาคมนี้ณศูนย์การเรียนรู้เครือข่ายชุมชน วันเสาร์อาทิตย์ที่แปดและเก้าตุลาคมขอเชิญชวนทุกท่านที่ชื่นชอบปลาสวยงามทางชมรมปลาสวยงามบริษัท IRPC ได้นำปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์มาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้ศึกษาและเข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาวันเสาร์อาทิตย์ที่แปดและเก้าตุลาคม วันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคมขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมนำเที่ยวทำบุญออกพรรษาณวัดละหารไร่หรือวัดหลวงปู่ทิมวัดละหารใหญ่หรือวัดหลวงพ่อสาครวัดบ้านค่ายหรือวัดหลวงพ่อวงร่วมกิจกรรมนำเที่ยวทำบุญออกพรรษาวันอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคมนี้อย่าลืม วันเสาร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมร่วมเรียนรู้กับกิจกรรมต่อเนื่องการตัดต่อวิดีโอโดยผู้ชำนาญทางด้านการตัดต่อวิดีโอโดยตรง เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมกับกิจกรรมการบริการตัดผมให้กับน้องๆและประชาชนทั่วไปฟรีจากโรงเรียนเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สีสันสุดสัปดาห์ประจำเดือนตุลาคมห้ามพลาดห้ามพลาดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณวีรยาฤทธิ์รักษา ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง คุณสุวิมลนิตยพร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า สีสันสุดสัปดาห์ประจำเดือนตุลาคมร่วมกิจกรรมร่วมอบรมร่วมเรียนรู้ฟรีฟรี